แต่รักกันรักกัน นั่น สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดีป้าลูก โอ้ วันนี้เราไปโรงเรียนวันแรกจ้า อาทิตย์ เอาบอกว่าลูกมันดำเบิดเลย ดำเข่ากับรถเลยบ่เห็นเลย ทิศ เอาหมวกออกนะไอทิศดอกเด้
เอาหัวออกนะมันบ่ได้แดกไป บ่หนาว
โอ้ย อันละล่อให้เขาเบิ่งแน่ดอกบ่แม่นบ่เราเอาหมวกออกนะบ่ได้แดดปานใดมันว่า
บ่ได้แดกปานใดอ่ะเจ็ด
อย่าลืมหลายทิศดอก
จะดูได้
บัดเวลาผู้ชายเสือแขนยาวเห็ดกระจอดอยู่เนาะ
อาทิตย์นางในบ่
หนังใน นั่นแล้วอันน้องบอกเอาหมวกออก <laughs> มันบ่ได้แดดปานใด แดดบ่ซะเนาะมันไปแดดอยู่ในรถอยู่ก็ยังใส่หมวกเนาะลูกเนาะ ลูกแน่หนานะทิ ถามไปทิศดูลืมหรือบ่ตัวหนังสือนะเนาะ บ่ได้ไปเรียนหลายมื้อนะเนาะลืมเดี๋ยวจักหรอกถามไปทิศดู จำได้อยู่บ่เนาะ เนาะ
ไอ้เรียนไป บ่เรียนเด้
ลืมบทเรียนแล้วจ้าไอ้ทิศเนาะ
ลูกเขาน้ำชัด
กินลูก หันปากไปติ <laughs> หันหน้าไป หันหน้าไปหาพี่ตู้เลย เฮ้ย มาแรกนี่สิได้อันจุกแบบไรเด้นี่เนาะ ไปตอนเช้าลำหลานสิแหละ โอ้ เพิ่นมีอย่างหัดลายอ่ะ
นี่ของห้องละเมเด้แม่ใบ
ไปปลุกแม่บ่บิว ปลุกแม่บิวแม่ ถ้าบ่ปลุกคือยังสิบ่ออกแล้วนะ
ยังแหละ
เดี๋ยวนี้เลยได้ตื่นแต่เช้าเลย ดอกม่วงนี่บ่ส่งสิจับเนาะ มันเป็นลายออกบ่ส่งจับเลย ฝนคือยังบ่ตกเนาะ ฝนยังบ่มีฝนเลย
เป่า เป่าแล้วมันเด่นน่ะเนอะ
มันอยู่กำลังสิใหญ่
ก้ง ก้ง
ตะกี้ตำมันเหี่ยวใส่มะแดง ใส่บักขามสุกเนาะ จะ
แม่เอ้ย
มันบ่อยากเลยฮะ
กล้องยม
ตะกี้คือใช้กลมยม
อันนี้เพื่อนเขาอันนี้มันเป็นหมากดิ
เป็นไร
เออพาเอาอยู่
เอ้ยมันเป็นตะกี้แม่ตัดมันถิ่มชื่อได้มันใหญ่ไหม
ตัดมันถิ่มมันยังวะเออมันฆ่าเสียไพ่
เอา มันสูง
ถ้าบุคาเสียไพ่กะ
หมากกระถินเห็นว่าหมากกระถินกำลังไง
ใช้มันชิวเงี้ยเนาะ
หลายครับ
แม่
เอาไว้อีกจักมือนึงค่ะ
แม่ท่านบุคาเสียไพ่มันใหญ่เนาะ
โอ้ยว่าดีกว่าเนาะแม่ตัดถิ่มชื่อ
อันนี้กูนี่
<laughs> ใช้ขาเขียวแหละนะ ว่าดอกคำเดียวขาเขียวเลย <laughs> แม่บอกอะไรกินแม่วิวบอกอะไรนะ แม่วิวบอกอะไรลูก ตอนแรกนะ แม่วิวบอกอะไรเนาะ จำได้อยู่บ่นี่
บอกว่าชื่อขนมหวาน
แม่นบ่
โอ้แม่นใช่ลูกเอาลูก
ก็ชัด
แม่นบ่วิว
อยู่มาเลยชื่อขนมหวานเด้อว่ะ มาชีวิต ชื่อผมอยู่ ไปแล้วจ้ะ
ไม่บายบอกว่า แวะเซเว่นชื่อขนมหวานๆใช่บ่ แล้วบอกได้จ้ะ
ชื่อเจ้าของบาท
อย่าซื้อเด้อของหวาน
เป็นจังหน่อยเป็นอะไร
โอ้แม่ไปบางที่บอก
เป็นไหนเขาถึงว่า
ไม่อ้วนคือว่า แวะเซเว่นเด้อชื่อขนมหวานๆคือว่าสิแหละ บ่แม่นบ่ ฮะ
เดินทาง
บ่แม่นของเจนนี่บ่อุ๊ยตาย เอาผู้เดียวเลย ทั้งใดก็ของโต เมื่อวานนี่ก็ว่าของโตนะไม่อ้วนเห็นนะ
แม่ คงห้าวนน่ะ
เออของเจ้าของเจ้า
เออบริปั่นให้น้องเลยบ่นี่นะ
มาลูก
โอ้
เท้า
โอ้โหเงี้ยเป็นกินให้มัน
เฮ้ยเนาะ ของบิวกันนะ มาให้เจนนี่เลยมาให้ป้อมนั่นเลย มันน้อยบ่แล้วมาให้บ่ ให้ตัวใดให้ตัวใดเจนนี่นะ ให้ตัวใดนะทั้งดวงบ่ หน้าทั้งหลวงบ่ โอ้ของโตแล้วว่าตัวนั้นตัวเกิดอยู่หัน ตัวเกิดอยู่หน้าผู้ได้โดนน่ะหน้าถึงหน้าทางหลวงโห เนาะ นี่ของเจนนี่อยู่อันร้านค้านี่ มาอีก เป็นยัง
คงบิว
เพื่อนในได้จ้ะ
มันได้วิว
เพื่อนในวิวอีก ได้บัดนี้เจนนี่เอาตัวไรฉัน
จะมีเอาเลยเอาแต่
ร้านค้าให้
ฮะ
ร้านค้าให้เจนี่
ฮะร้านค้าก็บ่ให้
เอาแต่เพื่อนนอกแล้ว
ไม่ได้ร้านค้า
เอาตัว นั่นแล้วร้านค้าเฮือนนอกนี่
ให้ได้คักแน่ เอาร้านค้าให้มัน
บ้าเพื่อนนอก
นอกตัวใด
เพื่อนนอกเข้าเลย
เฮือนนอกที่เขาออกมากินนี่ของไผ
เอากิน
กะนั่นแล้วของเจนนี่ ของโตพุ่นนะทางหลวงพุ่น โตเกิดอยู่ผู้ สวนโม่ผู้โต แม่อะไรวะ อยู่สวนโม่ตัวน่ะ ของเจนนี่นี่ของเจนนี่ ในห้องน้ำนั้น หลังห้องน้ำบ่ให้เจนนี่นะ <laughs> ร้านค้าน่ะบ่ให้สิ <laughs> ชาติเตี้ย จักเอาอูช่างก็จักเบิด เอาคนเฒ่านี่ อยู่ ขาแขวอีกแล้ว ไปยัง
ไปเป็นโค
วะ ยัง เฮ็ดหน้า
พวกใหญ่จริง
จะเรียนห้องเดียวกันบ่กับน้องเชอ บางทีก็นอนอันนั่งกอดอันกระเป๋าเขาอยู่ เนาะบิวเนาะ
ใช่มันใช่
เอาไอ้ทิด นะ
ใจเย็น
เฮ็ดอย่างไรเนาะ
ในเงินนี่
เฮ้ย
ว้าว
บ่งามเลย
ไอ้มาลูก
บ่ให้บ่แม่นไปซื้อถุงดำมาอีกได้จูดทิ่มได้หกเคลื่อนเฮือง ซื้อแต่ถุงดำมา เนาะวิว
เจ็บเพื่อนเลย
ใช้เล็บมาตัดอยู่บ่เล็บ
ยาว
ใช่ปะ ใช่ปะกินข้าวกับช็อตนะ ฮะ อร่อยไหม เดี๋ยวพอเตียงตัวก็มาแล้ววิวเอ้ย
ไม่ได้ไปจัก
ถ้ามื้อนี้ออกไปก็อาจสิมามื้อนี้ถ้าออกซ่าก็นอนอีกคืนนึงว่าพอตัว
กระโดดมาขับกับไปมาเนาะ
โอ้มื้อนี้แกงขี้เหล็กกินแล้วนี่
แม่น
อาจมแรงเออ
โอ้มีบ่อยู่เฮือนน่ะ
ไม่รู้เลย หาดอกเมืองทางน้ำตลาดนะ
อย่าเยอะ
<coughs> มีตู้บอกให้ หาเลาะเมืองทางอยู่
เห็นกระทุงยางชวงมาแล้วนะ
<laughs> ปีแล้วว่าเอามาเอาก็อีใบนะ มาบักเอา
บัวแก่ใช่ไหม โหลดหลบ
เออหัวผักบัวค่ะ หัวผักบัวมีตู้กับกลแม่งเลย
เนาะ
<laughs> มีแต่หัวตึงๆจ้ะ
ที่บิวมาน้ำแม่ใบพุดครอบบิวขึ้นเด้อ
ขาด
เอออันที่เขามานำกันนั่นเนาะแม่นปะ
เนาะ เออจืดคือจัง
เอามาเอาวันหน้าอีตาลเราดุดเลยเนาะ <laughs> แม่นปะ
เรื่องเลย
เออ
จะเอาหมดแล้ว
เออจำได้เนาะจ้ะ
มันครบเท่านั้นเนาะ
เออครบแล้วตัวไปเอามันเนาะ <laughs> เจ้าเจ้ายังจำได้ว่าเจ้ามานำเราไม่อ้วนจำไม่ได้เลยไม่อ้วนคิดว่าไม่อ้วนมากับแม่ใบสองคนได้
ไปทะเลาะเบิ้ง
เออ
มาถามคน
สามคนแบบ
สามคน
มาเอามาแดง
อาทิตย์
จื้อ
อย่านี่เงินแกงก่อนจะส่งมากอกเนาะ
โอ้ ตายแล้วมันบ่แกงดอก ใช่จมมากอกเบิดแล้วแหละ กะชีหัวมันเบิดเมืองอีกแหละมื้อนี้แกงเกล็กใจชมมากอก ป้าอีหยัง
สิเลยก็บอกค่อยไปเนี่ยนะ
งัว
แล้วไปท่วงแห้งก็แล้วตื่น ตื่นท่วงสิไม่ได้ตื่นหยังดอก
ตื่นท่วงตายแพ้ตู
มันมากัด
บ่อันมาน้อยอันที่ว่ามานำเขาหั่น อีปิ่นมันกัดบาทหนึ่งใส่โบดวะ มาก็ถ้ามันได้สั่งมันกัดฉิดแล้วได
มาแม่ไอ้คิวนะมากัดก้นจะนี่น้องนะคนเบิดอ่ะ
<laughs>
แต่ว่าใช้กับคน
แม่นเด้ถ้าโตควงนั้นอันมีอันตัวหนึ่งอันที่ว่าร่างกายป้าเป็นไตสั่งคือหยังนี่ อัน มาจะจอยอันนมยานๆน่ะโอ้เป็นไตสั่ง ขนาดถังขยะอันเนาะอัน ถังดำมันน่ะฝามันก็บักนักๆเนาะมันก็ยังอันเปิดออกมาเลยตุ
อืม
โตมันควงกะ ผัดมาในเฮือนแบบบ่ได้เปิด อันนั้น ในเฮือนเฮาก็ยังเข้าไป มันเข้าไปฮอดอันผู้ ในโซฟาผู้ ลุงบุญว่ามาเพ่ ผู้มัน นั่งอยู่โซฟาผู้เพิ่นว่า แต่ช่างได้มาจอยนั่นน่ะ แล้วมันฉู่พร้อมเลย เขาปิดประตูว่าสิตีมันนี่มันสิโดดจะเฮาก่อนเนาะ บ่ได้ตีมันเนาะย่านมันก่อน เอ้า
อ๋อน่ะแม่ เป็นยังนะ
เห็ดสิเด
มันขึ้นหูดังนะ
ขึ้นทางเพิ่นบัด เขาขึ้นจะมองว่า เต้นเลยเต้น เก็บได้ไหมถุงเงินใส่กระเป๋าไว้ด้วย เขายังขายเสื้ออันนี้มัน จุดโกจิโกเจอถิด น่ะดอกจานดิด
ดูดิ
<coughs> เคยเห็นบ่ ยันว่า เคยกินน้ำมันบ่
เฮ้ย
ยันว่าบ่เคย
ติดยังอยู่นานนะ
ฮะ
ติดยังอ่ะ พอเป็นไรนะ
อะไรฮะ มีใช่บ่นะ
มีแล้วตอนนั้นอ่ะ เอาไปอยู่ มีบอกได้ลายนึงอ่ะ
ทางดู
อึ๊บจันมาเฮือนมาเฮือน <coughs> เมื่อเฮือน
นะ
ไปว่าค่ะยิ้มนะ ยิ้มนะ
บายบาย บาย
บายบาย
แต่ท่านได้ลงกับบ้านนะ
แต่ ชอบเมืองแต่ชอบเมือง
แตะแตะ แตะแตะสองเบื้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันบ่แม่นแตะแล้วนั่นน่ะ
อืมตีอ่ะ
มันตีแล้วนั่นน่ะ บอกอ้ายหน่อยไหม
บ๊ายบาย
บายบาย
ตั้งใจเรียนเด้อ
ยังบ่ลืมบ่
คือกันเลย
เฮ้ย เห็นหนา
ตั้งใจเรียนเด้อ
คนเฒ่าอ่ะ
หมาอาทิตย์หมาตอนแรกเราชีบอกว่าทิต
ว่า
จะสอนจัง จะสอนบิวแม่ จะนอนบิวให้ไหน
เออ
เขา
จะสอนบิวเลย สอนแบบได้นะลูก
ชวนเพิ่นเว้านะ
แรงผู้สิบอกนะ บ่ จำได้อยู่บ่เผื่อแมลง แมลงสิบอกไอ้ทิศว่ะ อันนี้นั่นเขาเห็นนั่นผู้ชายมันนั่งเขากินอย่างวะ
นี่แน่ๆเขากินเนาะ
ชั่วมือเลย ไปโรงเรียนบิวบัดนี้ ไอทิดลงเลย
ตานั่นดิตับใส่ตาเราก็ตาบอดแต่
ท่านเพอท่านเพอ
การปรุงเพอนะ
อืม
แน่
ท่านเห็นท่านเพอเอาแล้ว
แน่ลูกค้าแล้วนะ
ฮะอันนี้น่ะตะปูปั๊บเด
เราดีชักเราบ่จื้อคืออย่าง นี้
ดีตับชะตาเราตีวิว โอ้พอดีอันมันหนาวห่านเราพอดี แดดพอดี
เป็นพิงแดด
โอ้เฮือนนี่ละมากเฮ้ย เฮ็ดใหม่เด้อ กำค้าง อึบอึบน้ำพิงมาอยู่บ่มันนี่น้ำพิง
ไปนี่พอฮะ
ไปละบ่
ไปพอจอบผิดลง
บ่ เอ้ยเอ้ย โอ้โห
พอจอบผิด
น้ำพิงกี่พิงกี่พิงกี่
โอ้หลุดลายได้มัน
น้องพร้อมกันเลย
น่ะพิงกี้ฮะพิงกี้ พิงกี้พิงกี้ โอ้หลดลายหลดลายมานี่เนาะ ใช้กระเป๋าอีหละ เอาขนมใส่ถุงบ่ เอาเป็นยังบ่เอาบ่
เอาขนมใส่ถุง
รถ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 อย่าพึ่ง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 หูอยู่ว่าไปรักกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถรถลูกเพิ่นบ่ได้เห็นเฮาได้ฮะ เพิ่นบ่ได้เห็นเฮาได้ฮะเพิ่นบ่ได้เห็นเฮาได้ฮะใช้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 โอ้ย ใช้ใช้ ไปไปบัดนี้อยู่ห้านพู ไปรักกันรักกัน นั่นนั่น เออ
บิวได้ลูกแตงโมนะแม่นผู้ใด คือน้องหยัง
ให้ตะพือตะพืออะไรอยากมารักกันนะ ไปะเขาวันนี้ได้รักกันแล้ว ละได้รักกันแล้วบ่เอาแล้ว ระวังนะลูก มาเอาอย่างมาทางนี้ไหม ได้รักกัน ได้รักกัน สบายดีก่อน โอเค บายบาย โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวทองกะสิจบคลิปไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ